ปัจจุบันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดและการเจริญเติบโตของเทคโนโลยี ไฟฟ้าถือเป็นพลังงานที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ รวมถึงเป็นตัวชี้วัดความเจริญเติบโตของเมือง การไฟฟ้านครหลวงกับภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนพลังงานใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อวิถีชีวิตแนวใหม่และมหานครที่กำลังพัฒนาไปสู่ยุคสมาร์ท เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตของเมืองอย่างเต็มกำลังความสามารถพร้อมวางรากฐานด้านระบบไฟฟ้ายกระดับการบริการระดับสากลด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย บุคลากรจึงมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆและถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของพนักงานทุกระดับทำให้การไฟฟ้านครหลวงเป็นองค์กรชั้นนำด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในระดับสากล ในปีนี้มีพนักงานผู้ผ่านการคัดเลือกก้าวขึ้นสู่พนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงจำนวน 9 คน 9 ประเภทงาน ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับงานเป็นผู้มีความรอบรู้เชี่ยวชาญในงานทำงานเชิงรุกมีความคิดสร้างสรรค์ทำงานโดยยึดถือประโยชน์ของกฟน.เป็นสำคัญโปร่งใสตรวจสอบได้และมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้ามีความสามารถบริหารงานและการจัดการได้อย่างดีโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ทำให้ไม่มีผลกระทบกับแผนการทำงานและลูกค้านำปัญหาการทำงานมาคิดค้นนวัตกรรมเช่นระบบ Telefault คือเครื่องบ่งชี้จุดเกิดเหตุเพื่อลดระยะเวลาในการตรวจสอบทำให้แก้ไขงานได้รวดเร็วขึ้นและเครื่องปอกสายไฟฟ้าสามารถลดระยะเวลาในการทำงานทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน
สร้างสรรค์ โปร่งใส ใช้นวัตกรรมให้เกิดประสิทธิภาพ
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานบริหารระดับกลาง 9-10 ได้แก่ นายยุทธพงศ์ ปัทมดิลก นักบริหาร 10 ผู้อำนวยการกองบริการการจำหน่ายการไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทอง ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท การทำงานอุทิศตนและเวลาให้กับองค์กรอย่างเต็มกำลัง คิดเร็วทำเร็ว ให้ความสำคัญกับทีมงาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีใส่ใจดูแลลูกค้านำปัญหาและข้อมูลมาคิดวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาให้ถูกจุดและโดนใจลูกค้า จึงทำให้สามารถครองใจลูกค้าและทีมงานได้เป็นอย่างดี
มุ่งมั่นทุ่มเท แก้ปัญหาให้ถูกจุดเพื่อครองใจลูกค้า
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวง ประจำปี 2564 ประเภทงานบริหารระดับต้น 6-8 ได้แก่ นางพรพันธ์ พงพันธ์ นักบริหาร 8 หัวหน้าแผนกระบบไฟฟ้า 2 กองธุรกิจระบบไฟฟ้า 1 ฝ่ายธุรกิจบริการและคุณภาพไฟฟ้า ผู้ค้นคิดและพัฒนาโครงการ Distribution Service on Mobile 2020 ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายขององค์กรลงได้ 2-3 เท่า เป็นประโยชน์ต่อองค์กรอย่างยิ่ง ทั้งยังเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ด้าน GIS ทั้งในและต่างประเทศ ถือเป็นบุคลากรที่มีความสามารถและสำคัญคนหนึ่งขององค์กร
ขยัน ซื่อสัตย์ สุจริต มีน้ำใจ
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานวิชาการด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศได้แก่ นายวัสวัสดิ์ สุขรุ่ง วิศวกรไฟฟ้า 7 กองพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สำนักภูมิสารสนเทศระบบไฟฟ้า สังเกตและใส่ใจในปัญหานำมาซึ่งการวิเคราะห์และประยุกต์ใช้ เป็นผู้คิดค้นพัฒนาระบบนัดหมายส่งคืนพัสดุครุภัณฑ์ผ่านแอป Line Notify ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและแม่นยำในการทำงาน และยังเป็นคณะทำงานปรับปรุงแก้ไขคำสั่งการขายพัสดุและปรับปรุงระบบการขายทอดตลาดพัสดุออนไลน์ทำให้การไฟฟ้านครหลวงได้รับประโยชน์สูงสุด
ใฝ่หาความรู้ พัฒนาศักยภาพ นำมาประยุกต์ใช้งาน
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานวิชาการทั่วไปได้แก่ นายธำนุ นิ่มเจริญ นักบริหารงานพัสดุ 6 งานรับปรับปรุงและจำหน่ายของเก่ากองบริหารงานพัสดุฝ่ายพัสดุ มุ่งมั่นทำงาน ขยัน อดทน เสียสละ อุทิศตนและเวลาให้กับองค์กรอย่างเต็มกำลัง เป็นผู้มีจิตบริการจนได้รับความประทับใจจากผู้ใช้บริการและเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ปรึกษาและโค้ชให้แก่หน่วยงานภายในฟข.ได้เป็นอย่างดี
มุ่งมั่น ทุ่มเท ขยัน อดทน เสียสละ
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานสำนักงานได้แก่ นางสมจิตศรีราย พนักงานธุรการ 6 หัวหน้ากลุ่มงานบันทึกหน่วยไฟฟ้า แผนกประมวลข้อมูลและจัดเตรียมใบเสร็จรับเงิน กองรายได้การไฟฟ้านครหลวงเขตลาดกระบัง มุ่งมั่นอุทิศตนให้กับงาน อ่อนน้อม มีมนุษยสัมพันธ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ด้วยบุคลิกและคุณลักษณะดังกล่าวข้างต้น ทำให้เพื่อนพนักงานและบุคคลแวดล้อมรักใคร่ เป็นผู้คิดค้นอุปกรณ์ช่วยปล่อยสายไฟฟ้าในพื้นที่จำกัด Portable Cable Roller ทำให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานได้ง่ายและคล่องตัว ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการทำงาน
รับผิดชอบอุทิศตน มุ่งมั่น ทุ่มเท ริเริ่มสร้างสรรค์
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานช่างเทคนิคได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีอนุพงศ์สว่างแจ้ง ช่างเทคนิคสายอากาศ 5 แผนกบำรุงรักษาระบบจำหน่าย กองบริการการจำหน่าย การไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรี เป็นผู้มีทักษะหลากหลายด้าน ทั้งด้านช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างไม้สามารถนำความชำนาญหรือทักษะต่างๆ มาปฏิบัติงานร่วมกับผู้ร่วมงานในแผนกอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี เป็นผู้มีความมุ่งมั่นและเสียสละอุทิศตนให้กับงานและองค์กร จนเป็นที่ยอมรับของหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงาน
พัฒนาตนพัฒนางานริเริ่มสร้างสรรค์
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานช่างฝีมือได้แก่ นายมนตรี จันหอม ช่างสายอากาศ 5 แผนกบริการเครื่องวัด กองบริการผู้ใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง เขตบางเขน มีความสามารถและเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือกล จนได้รับความไว้ใจให้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สำคัญเช่นบริเวณพระบรมมหาราชวัง พระปรางวัดเลียบอยู่เสมอๆ มีจิตอาสาและหมั่นทบทวนงานเพื่อหาวิธีปฏิบัติงานไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายทั้งกับตนเองและผู้ร่วมงาน
รับผิดชอบต่อหน้าที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำงานเน้นความปลอดภัย
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานกึ่งฝีมือได้แก่ นายธีระจินดาเสถียรพนักงานใช้เครื่องมือกล 4 แผนกรักษาสายส่งอากาศ 2 กองบำรุงรักษาสายส่งอากาศ ฝ่ายบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า เป็นผู้มีผลงานประจักษ์ด้านนวัตกรรม การจัดทำ Medium Voltage Static Ground Discharger ของการไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตย ปี 2563 มีจิตสำนึกความปลอดภัยในการทำงาน และหมั่นตรวจสอบอยู่เสมอ มีความคล่องแคล่วรวดเร็ว และเสียสละในการปฏิบัติงานจนเป็นที่ยอมรับ
รวดเร็วโปร่งใส ใส่ใจงาน ใส่ใจคน
ผู้ที่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 ประเภทงานสนามบริการได้แก่ นายอัตพล ปลอดโปร่ง พนักงานสนาม 2 ทำหน้าที่ช่างสายใต้ดิน แผนกก่อสร้างและบำรุงรักษาสายใต้ดิน กองบริการการจำหน่าย การไฟฟ้านครหลวงเขตคลองเตย จากความทุ่มเท สร้างสรรค์ เสียสละ กล้าคิดกล้าทำ การไฟฟ้านครหลวงเล็งเห็นถึงคุณค่าของบุคลากรตัวอย่างในทุกหน้าที่ และขอยกย่องให้เป็นพนักงานดีเด่นของการไฟฟ้านครหลวงประจำปี 2564 เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ให้องค์กรของเรา การไฟฟ้านครหลวงตลอดไป การไฟฟ้านครหลวงยังคงมุ่งมั่นภารกิจสร้างสรรค์สู่การใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดและรู้คุณค่า เพื่อชีวิตและสังคมที่ยั่งยืนในอนาคต